ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ แล้วนี่ซ้อมรำกันทำไมไม่เปิดไฟ
มึง กูว่ากูจะลาออกจากชมรมนาฏศิลป์วะ
เอ้า เราที่เรียนที่ซ้อมกันมาหมดเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะแข่งแล้วด้วยนะ
อืม
ก็กูกลัวนี่หว่า มึงไม่กลัวกันเนาะ โทรศัพท์กูคงคืนคืนแม่ไปอะ
เอ้ามึง แล้วถ้าเราออกจากชมรมนาฏศิลป์อะ ครูสุชาดาเขาจะไม่ตามมาหลอกพวกเราเหรอวะ
เฮ้ย น่ากลัว
เราทำไงกันดีวะ ออกก็หลอก ไม่ออกก็หลอก
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไปดูเถอะมึง
เฮ้ยรอด้วย
โทษนะรีบนอนเลยโทษนะจ๊ะโทษนะโทษนะโทษนะ
ไม่น่ารีบตายตามแม่ไปเลย ทำไมถึงคิดสั้นแบบนี้นะ
เอาไงไหนเจนมึงจะรำต่ออยู่ปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ กูช็อกโกแลตแก้วยังคิดอะไรไม่ออกอยู่เลยอะ
กูกับไอ้แพรวอะไงก็ได้นะเว้ยแล้วแต่มึงเลย
อืม
กูยังอยากรำนะเว้ย อยากรำจริงๆ ไม่ใช่เพื่อแลกมือถืออะ แต่ กูก็กลัวว่ะ
แต่กูว่าไม่น่ามีอะไรแล้วปะวะเมื่อเช้าอ่ะกูก็เห็นผอก็นิมนต์พระมาทำบุญที่ห้องนาฏศิลป์แล้วนะเว้ย
อืม
อืม เออแต่พูดถึงอ่ะไม่รู้มาก่อนเลยเนาะ ว่าแก้วอ่ะ